เคยรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับจ้องอยู่บ้างไหม เหมือนเรื่องราวของ Jenkins ทุกครั้งที่เกิดฆาตกรรม เขาทิ้งร่องรอยไว้ ร่องรอยที่นำพา Jenkins เข้าใกล้ความจริงมากขึ้น แต่เมื่อ Jenkins ค้นพบรังของนักสะสม เขาก็ตระหนักว่า เขาคือชิ้นส่วนสุดท้ายในคอลเลกชันสุดสยองของฆาตกร คิดดูสิ การไล่ล่ามาตลอด กลายเป็นว่าเราถูกล่าเสียเอง มันเหมือนกับความลับที่เราพยายามค้นหาอาจกำลังค้นหาเราอยู่เหมือนกัน แล้วถ้าทุกการกระทำของเราถูกชี้นำโดยใครบางคน ถ้าทุกอย่างที่เราเชื่อเป็นเพียงภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นมา Jenkins คงรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนเส้นด้าย เส้นด้ายที่พร้อมจะขาดสะบั้น พาเขาร่วงลงสู่ความมืดมิด เรื่องราวของ Jenkins สอนให้เรารู้ว่าบางครั้งความจริงที่เรารับรู้ อาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด และบางทีการมองให้ลึกลงไปกว่าที่ตาเห็น อาจเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยให้เรารอดพ้นจากกับดักที่มองไม่เห็น คุณล่ะ เคยเจอสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกเหมือนถูกใครบางคนบงการชีวิตบ้างไหม ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป เพราะเรื่องราวของเรา อาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ